อีกเรื่องราวน่ารักๆที่เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับชาวสังคมออนไลน์ได้เป็นอย่างมาก เมื่อเจ้าของบ้านได้ทำการโพสต์คลิปเหตุการณ์ที่บันทึกเอาไว้จากภายในบ้านของตัวเอง หลังจากที่กลับมาจากการวิ่งออกกำลังกาย โดยมีน้องสุนัขหกตัวนอนรอนั่งรอกันอยู่บริเวณหน้าบ้านด้วยความน่ารักน่าเอ็นดู เมื่อมาถึงเจ้าของก็ทำการเรียกสุนัขของเขาทุกตัวให้กลับเข้าไปในบ้านได้แล้ว ซึ่งบรรดาน้องสุนัขก็ปฏิบัติตามคำสั่งโดยพร้อมเพรียงกัน โดยพากันลุกเดินตามเจ้าของบ้านกลับเข้าไปข้างในกันอย่างกระฉับกระเฉง แต่ดันมีน้องสุนัขอยู่ตัวเดียวเท่านั้นที่ดูเหมือนจะรอเจ้าของบ้านนานเกินไปจนหลับไปจริงๆ งานนี้เรียกยังไงก็ไม่ยอมตื่น ขนาดทุกตัวเขาลุกกันไปหมดแล้ว น้องก็ยังนอนหลับลึกมากอยู่อย่างนั้น ไม่ยอมขยับแม้แต่น้อยเลยทีเดียว
ตัง มาตัง